เออ anyways กลับไปไออาทิตย์นั้นที่ต้องเลือกเรียนปรากฏว่าครูสอนเปียโนอะค่ะ เขาแบบคริส5 ขวบอะน้องแล้วแบบเขาตีมือคริสอะคือคริสจับแล้วมันผิดอะแล้วเขาเป็นแบบตีมือแต่เด็ก5 ขวบอะคือตอนนี้เราเป็นครูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้าเด็ก5 ขวบไปตีมือเขาทำไมอะ
เขาโหดเกินใช่ไหม
เออแล้วคริสก็เลยแบบมันเป็นฝังใจว่าแบบ เฮ้ยครูเปียโนโหดในขณะที่แบบชั่วโมงต่อมาไปเรียนบัลเล่ต์แล้วแบบแม่ซื้อกระโปรงชีฟองสีชมพูให้แล้วได้ skip รอบห้องเลยจากคน hyper อยู่แล้วเป็นแบบฉันสนุกมากฉันแบบได้เป็นบาร์บี้อะไรเงี้ย ก็เลย <laughs> เออตอนเด็กๆมันเป็นอย่างนั้นนะคะมันก็เลยเป็นแบบ skip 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 ก็เลยบอกแม่ว่าหนูไม่เรียนหนูไม่เรียนเปียโนหนูจะเรียนบัลเล่ต์
นี่คือจุดเริ่มต้น
เออ จุดเริ่มต้นค่ะ ซึ่ง เรียนหนังสือไม่เก่งแต่ในควบคู่กันก็คือเรียนบัลเล่ต์มาโดยตลอดตั้งแต่5 ขวบเฮ้ยแต่ดันเรียนบัลเล่ต์เก่ง เออแบบดันเรียนเก่ง
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอันนั้นต้องจำจำจำและนี่คือแบบเป็นพรสวรรค์
บัลเล่ต์มันก็ต้องพยายามมันเหมือนแบบมันเหมือนยิมนาสติกทีมชาติเงี้ยค่ะที่แบบมันต้องฝึกฝนแบบร่างกายแบบคือ มัน สุดจะไม่ธรรมชาติเลยอะ ทุกอย่างคือแค่ท่ายืนก็แบบอะไรคะใครเป็นคนคิด คือมันยากมากอะมันยากมากแต่ว่า
แต่ไม่